มาเปิดมุมมองของจังหวัดปัตตานีกับเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้ กับรายการปัตตานีบ้านเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 9 นาฬิกา 10 นาที ถึง 10 นาฬิกา ทาง สวท.ปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ เรื่องเศร้าสลดเรื่องของความไม่สงบที่เกิดขึ้นในช่วงของค่ำคืนใน2คืนที่ผ่านมา คุณผู้ฟัง กับผู้ใหญ่บ้านที่ทำหน้าที่ จนสูญเสีย ชีวิต จังหวัดปัตตานีนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เวลา 8:45 น.ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเดินทางไปร่วมพิธีศพทางศาสนาอิสลาม ของนายเจ๊ มุฮัมมัดยากีเจ๊เด่ง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 บ้านดอนรักตำบลดอนรักที่มัสยิดดารุณนาอิม หมู่ 8 บ้าน บางปลาหมอ บางโงเปาตำบลตุยง อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีซึ่งได้เสียชีวิตจากการเข้าร่วมปฏิบัติงานกับเจ้าหน้าที่รัฐ ในการติดตามบังคับใช้กฎหมาย เพื่อเจรจาเกลี้ยกล่อมให้คนร้ายที่หลบซ่อนอยู่ภายในบ้านยอมออกมามอบตัวเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่กลับถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่ โดยถูกกระสุนจากคนร้าย โดย ลูก ถูกกระสุนจากคนร้ายสะท้อนกระเด็น เข้าไปบริเวณโคนขานะครับแล้วก็แต่บริเวณดังกล่าวนั้นตัดเส้นเลือดใหญ่ส่งผลให้เสียเลือดมากเป็นเหตุให้เสียชีวิต โดยมีพลตรีขจรศักดิ์อินทวงศ์อินทองขออภัยพลตรีขจรศักดิ์อินทองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี นายเมสันโสภากันนายอำเภอหนองจิก หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ 43 แล้วก็ส่วนราชการผู้นำท้องที่ผู้นำศาสนา ประชาชนในพื้นที่ร่วมพิธีฝังศพ เพื่อแสดงความเสียใจต่อ ครอบครัวและญาติของนายเจ๊ มุฮัมมัดยากีเจ๊เดง ภาคบ่ายเวลา 14 นาฬิกานะครับว่าที่ร้อยตรี ตระกูลโทธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีพร้อมด้วยนายเสวตเพชรนุ้ย นายอำเภอเมืองปัตตานีรักษาราชการแทนปลัดจังหวัดปัตตานีแล้วก็นายเมสันโสภากันนายอำเภอหนองจิก ก็มอบเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ จากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดปัตตานีก็มอบให้แก่ภรรยา และก็บุตรสาว2คนที่สูญเสียหัวหน้าครอบครัว โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้พบปะกับครอบครัวและก็เครือญาติของผู้เสียชีวิตพร้อมกล่าวแสดงความเสียใจอย่างยิ่ง ต่อเหตุที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้พูดคุยทำความเข้าใจถึงการปฏิบัติงาน ของเจ้าหน้าที่รัฐจากการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ รวมทั้งพูดคุยเพื่อเร่งหาแนวทางในการช่วยเหลือเยียวยา ตามหลักสิทธิมนุษยชนต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต ทางจังหวัดปัตตานีขอยกย่องนายเจมูฮัมหมัดยากีเจเดง ซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายปกครองที่เป็นบุคคลตัวอย่าง ที่มีความกล้าหาญเสียสละ ในการดูแล ความปลอดภัยหมู่บ้านอย่างเข้มแข็งมาโดยตลอด และยังปฏิเสธไม่ให้กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบเข้ามาเคลื่อนไหวแล้วก็หลบซ่อนตัวในหมู่บ้าน ผมก็อยากอธิบายอย่างนี้นะครับว่า ผู้ใหญ่บ้านถือเป็นส่วนบังคับบัญชาที่ใกล้ที่สุดของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านตำบลนะครับ คือเหนือกว่าผู้ใหญ่บ้านก็คือกำนัน หลังจากนั้นก็มัน อันนี้ผมไม่ได้แบ่งว่าปกครองหรือปกครองท้องถิ่นนะ ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน อบต. นายอำเภอ อะไรอย่างเงี้ย ผู้ใหญ่บ้านถือว่าใกล้ชิดที่สุดละ หมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านจะรู้จักลูกบ้านทุกคน ผู้ใหญ่บ้านได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุด สิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ย มันสะท้อนให้เห็นอะไรครับ ความเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ เมื่อท่านต้องการที่จะมาทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ย เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ